ถ้าไม่มีแกงส้มคงจะเป็นเรื่องง่ายแน่ๆเนื้อที่แก้มคือ the best มากใส่เครื่องแกงตามกับของส้มลงไปหัวปลาดุกใหญ่ลาบเต็มหม้อพอดีใหญ่หนัดจะกากินไหมเนี่ย
เล่งไปเล่งมาลิ้นพันหมดแล้วนึง แกงส้มก็ต้องคู่กับไข่เจียวใช่ไหมคะ ไข่เจียวจะธรรมดาไม่ได้ค่ะครัวของหมาแล้วมันต้องมีอะไรพิลึกกึกกือขึ้นมานิดนึง ปลาสุกแล้วนะคะหมาก็จะใส่ใบราค่ะฝนตกไม่ได้ออกไปไหนก็ใส่ใบกูดไปก่อนนะจ๊ะ มาทำไข่เจียวของหมาเลยค่ะหมาจะใส่กุ้งไปด้วยนะคะ กุ้งก็คือตัวไม่ได้ใหญ่มากใส่ทั้งตัวค่ะ ทีนี้ก็จะมาว้าวุ่นกับการทอดไข่นะคะใช้กระทะเซลุ่มค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ใช้มานานเรมปีนะคะ วันนี้เบิกหรือค่ะ ด้วยความที่ว่าไม่รู้อะไรข่าวสิงค่ะ ก็ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมไม่ได้ขึ้นสนงสนิมอะไรนะคะ ไม่มีอะไรมาค่ะ คือว่าอย่าเอาฟอยล์คัดหมอไปคัด ถ้าคัดปุ๊บตัวเทฟลอนมันหลอก มันก็จะเป็นสนิมค่ะ แต่ถ้าว่ารักษาดีๆ ก็จะใช้ได้ต่อเนื่องค่ะ ก็ยาวนานในครัวมาประมาณสักเกือบจะสองปีแล้วนะคะ ใส่น้ำมันสักนิดนะคะพลิกซ้ายพลิกขวาเดี๋ยวมาจะเช็คให้แล้วว่ามันสุกไหมนี่แค่หัวปลาดุกครึ่งซีกนะคะ ก็เต็มจานแล้วจะบอกเลยค่ะ ว่ามันใหญ่มากแล้วมีความมันมากๆไข่ของหมาสุกนะคะ บ้านในยังไม่มีอยู่ในตะกร้าเลยจ้า